หนังสือเรื่อง The Instant Mood Fix เจาะไปที่ part เรื่องของการควบคุมตัวเองนะครับซึ่งผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะอยากฟังเรื่องนี้ กลยุทธ์คือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะฮะหนึ่งเลยเนี่ยการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยเมื่อเกิดอารมณ์ชั่ววูบขึ้น คุณจะรู้สึกว่าตัวเองควบคุม อะไรได้ยากมาก เช่นสมมติอยู่ดีก็อยากกินขนมขึ้นมาแล้วมันมีอยู่ตรงหน้าพอดีนะครับ แทนที่จะงดเว้นการกระทำบางอย่างหรือจำกัดตัวเอง ให้เอาสิ่งล่อใจนั้นออกจากสภาพแวดล้อมของคุณไปเลยนี่คือคีย์ของเรื่องนี้นะครับ เช่นนะฮะถ้าคุณต้องการเลิกดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยให้เอามันออกจากบ้านไปให้หมด คุณก็จะมีโอกาสที่จะรู้สึกอยากดื่มมันน้อยลงนะครับหากคุณไม่อยากเช็คข้อความในโทรศัพท์มือถือขณะทำงานให้เอามันไว้อีกห้องหนึ่งกลยุทธ์ง่ายๆนี้ได้ผลมากเลยเพราะว่าสิ่งที่อยู่นอกสายตาก็มักจะอยู่นอกความคิดเราไปด้วยนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอย่างจริงจังคุณต้องซีเรียสกับเรื่องนี้เนี่ยการควบคุมตัวเองก็จะง่ายขึ้นดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีอิทธิพล ต่อเราขนาดไหนนะครับคนที่อยู่รอบตัวเรามีอิทธิพลต่อเราเหมือนกับ วัตถุที่เราเห็นอยู่รอบๆนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมทุกอย่าง ของคุณจะช่วยมากๆจัดสิ่งแวดล้อมง่ายกว่าใช้แรงจากการควบคุมจิตใจตัวเองอย่างเดียวนะครับข้อที่2ฝึกกล้ามเนื้อการควบคุมตัวเองนะครับเคล็ดลับอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยได้นึกถึงก็คือว่าการควบคุมตัวเองก็เป็นกล้ามเนื้อชนิดหนึ่งคล้ายๆกับกล้ามเนื้ออย่างอื่นนี่แหละนะฮะเวลาเราใช้คำว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันแปลว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า muscle แปลว่ากล้ามเนื้อเป็นภาษาไทยจะงงนิดนึงคือมันคือสิ่งที่เราฝึกได้ใช้คำนี้แล้วกันนะครับยิ่งคุณใช้มันเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ยิ่งควบคุมตัวเองได้มากขึ้นเท่านั้นเหมือนคุณไปยกเวทที่ฟิตเนสนี่แหละนะครับข้อที่3คือรับอารมณ์เชิงบวกสัก1หน่วยนะฮะ สมมุติว่าคุณมีงานหลายอย่างที่ต้องทำใน1วันนะแม้ว่าคุณจะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นและใช้กล้ามเนื้อการควบคุมตัวเองเป็นแล้วนะครับสร้างสิ่งแวดล้อมดีแล้วเนี่ยแต่อารมณ์ของคุณก็ยังมีโอกาสดิ่งลงได้ทุกเมื่อหากคุณต้อง ทำงานติดต่อกันนานๆหรือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการในเวลาที่คุณรู้สึก เหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจนะครับคุณต้องอยากได้ตำรับด่วนซ่อมใจเป็นอารมณ์เชิงบวกสักหนึ่งหน่วยนะครับหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณแจ่มใสเมื่อเฉยชาในยามบ่ายอะไรแบบเนี้ยนะฮะ นักวิทยาศาสตร์แนะนำ ว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการพักสัก 5-10 นาทีเพื่อให้รางวัลตัวเองนะครับ งานวิจัยโดย Diane Tice แสดงให้เห็นว่าคนที่รู้จักชุบชูใจตัวเองระหว่างการทำงานเนี่ยจะทำให้ทำงานได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ควบคุมตัวเองได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้รับอารมณ์เชิงบวกสักนิดเลยนะฮะและอารมณ์เชิงบวกคืออะไรนะครับอารมณ์เชิงบวกอาจจะมาในรูปแบบของสิ่งที่ตลกและดูสนุกสนานนะฮะอาจจะมาจากการสนทนาจากเพื่อนที่ดีฟังเพลงก็ได้นะครับลุกเดินก็ได้เป็นสิ่งที่เบสิกที่สุดข้อที่4คือการโฟกัสไปที่ประโยชน์ของการห้ามใจนะฮะเมื่อเรานึกถึง การตอบสนองความต้องการของตัวเองในทันทีเรามักจะมุ่งสนใจไปที่ประโยชน์ระยะสั้นนะครับของการตามใจตัวเองแต่กลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพคือคิดถึงสิ่งที่คุณต้องเสียไปหากคุณต้องยอมแพ้กับความต้องการนั้นนะครับเช่น ถ้าฉันกินโดนัทชิ้นนี้เนี่ยนะไอที่ออกกำลังกายมาทั้งหมด2วันเนี่ยนะฮะหายหมดแบบนี้เป็นต้นทุกครั้งที่เราพยายามยับยั้งตัวเองไม่ให้ทำบางสิ่งหรือบังคับตัวเองให้ทำบางอย่างเนี่ยเรากำลังดิ้นรนเพื่อ ไม่ยอมแพ้ในการตอบสนองกิเลสของตัวเองในทันทีและแน่นอนเราพบว่ามันยากจะต้านทานนะครับเพราะเรากำลังสนใจความหอมหวานของผลไม้ต้องห้ามหรือในกรณีนี้คือโดนัท หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งเป็นความสุขระยะสั้นที่คว้าไม่ได้เลยแต่แทนที่จะทำเช่นนั้นนะครับ ลองฝึกอันนี้ต้องฝึกนะครับนึกถึงประโยชน์ของการห้ามใจ ข้อที่5คือตัดไฟแต่ต้นลมเลยอันนี้คือถ้าสมมติว่าคุณรู้ว่าคุณไปอยู่ในสถานการณ์แบบไหนแล้วจะทำให้คุณเช่น ร้านบุฟเฟ่ต์จะทำให้คุณกินเยอะอย่างเงี้ยก็อย่าไปกินนะง่ายๆอย่างนั้นแหละนะฮะก็อย่าไปกินนะครับก็นี่คือวิธีการตัดไฟต้นลมนะฮะสรุปก็คือว่าการควบคุมตัวเองเป็นสิ่งที่เราฝึกฝนและพัฒนาได้นะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆทำและต้องใช้หลายๆอย่างประกอบกันนะฮะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ ฮะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วก็ การควบคุมตัวเองเนี่ยจริงๆเป็นหัวข้อที่มนุษย์พยายามทำมาตลอดนะฮะแต่ผมมีเคล็ดลับที่อยากจะแชร์นอกเหนือจาก5ข้อนี้ก็คือว่า คุณต้องทำให้คุณเห็นประโยชน์ของการควบคุมตัวเองคือพูดง่ายๆคือคุณต้องบันทึก progress ของมันให้ได้แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันน่าทำเพราะถ้าเกิดว่าคุณทำไปแล้วเนี่ยมันไม่มีรางวัลกลับมาเลยเนี่ยนะฮะ มันจะไม่น่าทำแล้วคุณก็จะแบบไม่ทำดีกว่า คุณต้องบันทึก progress ของนั้นต้องคอยจดบันทึกเรื่องเหล่านี้นะฮะอย่างเป็นระบบ แล้วคุณจะเห็นประโยชน์ของมันอย่างจริงจังนะฮะแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย การควบคุมตัวเองเนี่ยมันมีประโยชน์กับชีวิตเราจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงควรทำต่อไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ